สวัสดีจ้า นี่ก็เป็นหน้าตาเมนูอาหารกลางวันของครอบครัวเฮาอีกหนึ่งเมนูจ้า ไปเริ่มทำกันเลยจ้า เป็นโอกาสดีแล้วมื้อนี้ที่เฮาสิได้เฮ็ดอาหารกลางวันแบบสบายๆ จ้า เพราะคุณผู้ชายนอนหลับเนาะจ้าเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็สิเป็นตลับของวัตถุดิบที่เตรียมไว้ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วเนาะจ้า แล้วเฮาก็จะมาเด็ดเอาใบกะเพราสดๆ ใหม่ๆ ที่ปลูกไว้หลังบ้านเนาะจ้า เพื่อเติมให้สีสันอาหารเฮาดูสวยขึ้น มีสีเขียวปะปน แล้วก็มีประโยชน์ด้วย มีกลิ่นหอมด้วยนะจ๊ะ ได้มาแล้วเฮาก็สินำมาทำการล้างเด็ดให้เรียบร้อย ล้างให้สะอาดนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ละจ้า ใบกะเพราปลอดสารพิษ เพราะว่าเฮาปลูกเองเนาะจ้า อยู่หลังบ้าน เว้าแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยจ้า ตำบักพริกกระเทียมที่เฮาเตรียมไว้นั่นล่ะจ้า เริ่มตำบักพริกกับกระเทียมใส่กันก่อนล่ะจ้า ตำให้ละเอียดเลยจ้า ละเอียดตามที่เฮามักนั่นล่ะจ้า ละเอียดหลายก็เผ็ดหลาย ละเอียดน้อยก็เผ็ดน้อยจ้า <laughs> และนี่ก็สิเป็นหน้าตาของถั่วกับแครอทที่หั่นไว้ตั้งแต่มื้อเช้ากับเนื้อสัตว์รวมนะจ๊ะ มีเนื้อหมูสามชั้น เนื้ออกไก่ แล้วก็เครื่องในไก่จ้ะ มาเริ่มผัดกันเลย เทน้ำมันลงไป คั่วบักพริกกับกระเทียมจักหน่อย แล้วก็ฟ้าวใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยจ้ะ เพราะว่ามันสิไหม้ เพราะว่าอันนี้เฮาใส่บักพริกแห้งในการเฮ็ดนะจ๊ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย เพื่อบ่ให้มันไหม้ไปกว่านี้จ้ะ <laughs> ก็นั่นล่ะ การเฮ็ดแนวกินของเฮา เอาที่เฮาสบายใจนะจ๊ะ แล้วแม่ก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาล รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำปลานะจ๊ะ แล้วก็ผัดผัดผัดให้มันเข้ากัน เนื้อสัตว์กะใกล้จะสุกแต่ยังไม่สุกดี เฮาก็จะใส่ถั่วกับแครอทลงไปผัดพร้อมกันนะจ๊ะ และสิ่งที่ขาดบ่ได้คือน้ำล้างครกจ้ะ มันเฮ็ดให้เผ็ดเพิ่มไปอีกนั่นเองจ้า เรียบร้อยแล้วแม่ก็จะปิดฝาไว้สักครู่ พอเปิดฝาออกก็สิได้หน้าตาประมาณนี้ละจ้ะ เดือดพุดๆๆๆ เฮาก็สิคนๆๆๆ ให้มันเข้ากันสักพัก แล้วเฮาก็จะซิมเบิ่งจ้าว่าได้รสชาติที่เฮาต้องการหรือยัง ถ้าโอเคแล้ว เฮาก็สิใส่ใบกะเพราเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนๆๆๆ ให้เข้ากันจ้า พอมันยุบลงจักหน่อยแค่นั้นล่ะจ้า เฮาก็ถอดปลั๊กพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปของคุณแม่เนาะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจชายเย่ด้วยนะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่แม่เฮ็ดผิด เว้าผิดเว้าถูกแหน่ก็ขออภัยไว้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า